ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ทักษิณแค่ตัวประกัน ช่วงวันหยุดยาวนี้หลายคนผ่อนคลาย เครียดเรื่องการเมืองก็มีเวลาเที่ยวไทย เงินทองไม่รั่วไหลไปไหน แล้วค่อยกลับมาเครียดเรื่องการเมืองต่อ พอได้เห็นการแบ่งผลประโยชน์ลงตัวทางการเมืองซึ่งกันและกัน ลงตัวแล้ว วันที่ สี่ สิงหาคม ฝ่ายนิติบัญญัติพอจะได้เห็นกลิ่นแล้ว เสนอใครเป็นนายกคนที่ สามสิบ ในสังกัดพรรคใด แล้วรอวันที่ สิบ สิงหาคม นายใหญ่กลับถึงประเทศไทย พร้อมโผพรรคร่วมรัฐบาล ฝ่ายอนุรักษ์นิยม ฝ่ายอำนาจเดิม กลับมายืนเด่นในครม.วางอำนาจแต่ละกระทรวงหลักๆ ตามข้อเสนอที่ยอมรับเห็นชอบกันไว้ก่อน ตกหล่นไปบ้าง แต่เวลาข้างหน้ายังพอมีโอกาสเข้าไปนั่งชูคอได้อยู่ นี่คือแนวรบการเมือง ช่องทางที่ลงตัวมากที่สุด ทักษิณได้กลับไทย ได้มาเลี้ยงหลาน เดินตามแนวอำนาจประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่อยู่ในคุกระยะเวลาหนึ่ง จนกว่าทุกอย่างจะเดินไปตามข้อตกลงลับ โดยมีข้อต่อรองที่ฝ่ายการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้อำนาจเต็ม เป็นฝ่ายกำหนดเงื่อนไขไว้ทุกด้าน ทักษิณได้เดินออกจากคุกอย่างผู้นำสำคัญของประเทศไทยยังพอมีเวลาให้ลูกสาวเข้าสู่วงการการเมืองที่ยอมรับของมวลชนต่อไป แต่ทุกประตูอำนาจที่ต้องเดินจะต้องทำตามข้อสัญญาผูกมัดที่รัดกุมทุกประตู ลูกผู้ชายชาติทหาร ส่วนซีกการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอันมีประชาชนเป็นผู้นำสูงสุดจะต้องแยกตัวออกจากทักษิณที่ขีดเส้นไว้ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนกว่า ครับ การเมืองไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูที่ถาวร ต่างจากฝ่ายที่เจาะเข้าถึงฐานอำนาจ ใครถึงก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ เกมนี้ถูกกำหนดขึ้นมาโดยไม่มีใครบอบช้ำ ฝ่ายทักษิณยอมรับเป็นตัวประกันกลับเข้าคุก แต่เขาก็มีโอกาสออกมายิ่งใหญ่ในการเมือง ในอนาคตที่เอื้อมถึงได้ไม่ยาก โดยอาศัยฝ่ายประชานิยมที่สังคมไทยยังเกาะแน่น อำนาจเชื่อมโยงระบบราชการหนึ่งเดียวกันอยู่ มีแต่ได้กับได้ แค่สละในบางส่วนของชีวิตบนกองเงินกองทอง ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ส่วนฝ่ายขุนศึกอนุรักษ์นิยม ลงทุนความคิดจับไว้แค่ตัวประกัน เพื่อใช้ทักษิณเป็นมันสมองแลกเปลี่ยนกับปัญหาที่พวกเขาไม่มีปัญญาจะคิด กำไรมากกว่าขาดทุน แต่การศึกเมืองได้ปักป้ายไว้ว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร หัวเหลี่ยมอย่างทักษิณไม่มีทางยอมให้พวกหัวขี้เลื่อย อย่างพวกมีอำนาจแต่ไม่มีปัญญาจะแก้ไขแม้แต่ปัญหาของตัวเอง อาศัยอำนาจที่มีอยู่แค่ฟ้าดินคุ้มครอง ในที่สุดก็จบลง บั้นปลายชีวิตอาจติดคุกแห่งกรรม ยาวนานกว่าทักษิณแค่ตัวประกันในวันนี้ก็ไม่แน่ สืบจากข่าวรายงาน